สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเจมส์ จิตอบชัดเรื่องเต้ย จรินทร์พรเรียกได้ว่าจู่ๆก็เกิดประเด็นให้พูดถึงแบบเบาๆแบบไม่รู้ตัวสำหรับนางเอกหน้าหวานอย่างเต้ย จรินทร์พรจุนเกียรติหลังจากที่เจ้าตัวได้ปล่อยคลิปคู่กับพระเอกหนุ่มแถวหน้าของวงการเจมส์ จิรายุผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอสไซเต้ย จรินทร์พรซึ่งก็มีชาวโซเชียลเห็นว่าเข้ากันทั้งคู่ดีๆจนอยากให้ทั้งสองคนเป็นแฟนกันจริงๆแต่ก็มีคอมเมนต์บางส่วนถึงกับเบรกแทบไม่ทันเช่นแฟนเขามีกันแล้วสงสารแฟนตัวจริงเขาเถอะหรือเขาแท็กแฟนเจมส์อยู่ในโพสต์มาเป็นแฟนไรอามารยาทล่าสุดสิบห้าพฤศจิกายนหนุ่มเจมส์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ Nine Entertain เจมส์ จิแจ้งวิดีโอประเด็นพูดถึงสนิทเต้ย จรินทร์พรตกมันบันเทิงสิบห้าพฤศจิกายนหกสี่โดยขอแจ้งชัดเรื่องความสัมพันธ์กับนางเอกสาววันนั้นก็ไม่มีอะไรไปกินข้าวจะมีละครเรื่องใหม่แล้วเดี๋ยวมีเต้ยเป็นนางเอกไม่ตกใจมากที่โซเชียลเกิดประเด็นการพูดถึงเจ้าตัวจริงๆไม่ได้เห็นอะไรมากเป็นช่วงที่เพิ่งกลับมาทำงานไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดคอมเมนต์ชัดๆว่ามีอะไรมันเป็นเรื่องความคิดของแต่ละคนความเห็นมันต่างกันได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดจิ้นก็ดีเดี๋ยวก็มีละครเรื่องใหม่ด้วยกันก็ได้หมดเพราะมันเป็นเรื่องในละครการแสดงจริงๆมันไม่มีอะไรเลยเพื่อนกันรู้จักกันมีละครคู่กันก็อินกันมากขึ้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ